ณเดชน์ญาญ่า โชว์หวานไม่แคร์สื่อ งานนี้จุ๊บออกสื่อให้เห็นไปเลย เป็นคู่จิ้น ที่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคู่จริง และอีกไม่นานคงจะเลื่อนสถานะเป็นคู่ชีวิตแล้วค่ะ สำหรับณเดชน์ญาญ่า ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาหลายปี และในตอนนี้ก็รอลุ้นข่าวดีขอแต่งงานแล้ว และหากใครที่ได้ติดตามทั้งคู่ จะเห็นว่ามักจะมีโมเมนต์หวานๆ ปล่อยออกมาให้แฟนคลับ เอ็น วาย ได้เห็นกันแทบจะทุกวัน โดยในตอนนี้ณเดชน์ญาญ่าได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวท้าลมหนาวกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ล่าสุดวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อินสตาแกรม แอทอานามุยวิชฟอนิคิดได้ปล่อยภาพตัดต่อเดชน์ญาญ่าออกมา ขณะที่ทั้งคู่กำลังเล่นหิมะ ซึ่งเป็นภาพซีนหวานจุ๊บแก้มกันด้วย หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ อีโมจิค่อนหัวใจให้มากมาย